ประชาธิปไตยใบเล็ก สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องประชาธิปไตยใบเล็กมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังเรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ ประชาธิปไตยหมายถึงระบอบการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันยอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผล พฤติกรรมหมายถึงการกระทำที่แสดงออกถึงความคิดและความรู้สึก ระเบียบหมายถึงแบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติหรือดำเนินการ วินัยหมายถึงระเบียบแบบแผนข้อบังคับข้อปฏิบัติ แถลงหมายถึงแจ้งให้ทราบอย่างเป็นทางการ เล่นเกมสนุกสนุกแล้วเรามาฟังเรื่องประชาธิปไตยกันนะครับ ห้องเรียนของคุณครูการดามีการแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มและให้ดูแลตักเตือนกันในเรื่องระเบียบวินัย กลุ่มไหนที่มีพฤติกรรมดีก็จะได้คะแนนมากและได้สิทธิพิเศษทำกิจกรรมก่อนกลุ่มอื่น ครูการดาให้แต่ละกลุ่มตั้งชื่อกลุ่มของตนโดยให้สมาชิกในกลุ่มช่วยกันคิด พลอย พัด เพลินตั้งชื่อกลุ่มว่าปลาโลมา แต่ก้องไม่เห็นด้วยคัดค้านจะเอาชื่อปลาฉลามให้ได้ ครูการดาเห็นดังนั้นจึงเข้าไปบอกก้องว่า
ตามระบอบประชาธิปไตย เราต้องยอมรับเสียงข้างมากนะคะ แม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม
เมื่อถึงคราวที่ต้องเลือกหัวหน้าห้องครูการดาก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลงสมัครและหาเสียง เมื่อถึงวันลงคะแนนเสียงครูการดาให้ผู้สมัครแต่ละคนแถลงนโยบายอีกครั้ง พลอยซึ่งได้หมายเลขหนึ่งจึงแถลงนโยบายอีกครั้งว่า
ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความสามัคคี อยากได้คนดีเป็นหัวหน้า เลือกพลอยหมายเลขหนึ่ง
พัดแถลงนโยบายต่อจากพลอยว่า
ห้องเรียนจะสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย เลือกพัดหมายเลขสอง
เพลินแถลงนโยบายเป็นคนต่อมาว่า
ถ้าได้รับเลือกจากเพื่อนๆ ดิฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด หมายเลขสาม เพลินค่ะ
เมื่อแถลงนโยบายเสร็จแล้วครูการดาก็ให้นักเรียนเข้าไปกาบัตรลงคะแนนในคูหา เมื่อลงคะแนนครบทุกคนแล้วก็มีการนับคะแนนบนกระดานปรากฏว่าพลอยและพัดได้คะแนนเท่ากัน ถ้าเป็นน้องๆจะทำยังไงดีครับ มาดูกันนะครับว่าที่น้องๆคิดไว้จะตรงกับเรื่องหรือเปล่า เมื่อคะแนนเท่ากันแบบนี้ครูการดาให้พลอยกับพัดแถลงนโยบายอีกครั้ง จากนั้นให้นักเรียนยกมือว่าชอบนโยบายของคนไหน ผลคือพลอยได้เป็นหัวหน้าและพัดเป็นรองหัวหน้า การเลือกตั้งครั้งนี้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าประชาธิปไตยคืออะไรและแม้เป็นเด็กก็เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตยได้ ได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยแล้วน้องๆก็อย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ